ไก่แดงกับขนมปัง ณ ฟาร์มเล็กๆริมเขา มีไก่แดงตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆกับลูกไก่3ตัว แม่ไก่แดงเป็นไก่ที่ขยันทำสวนปลูกผัก ทำอาหารมากมาย และทุกเช้าเธอตื่นขึ้นมาร้อง เอ๊กเอ๊กเอ๊ก กุ๊กกุ๊ก วันนี้เราจะทำขนมปังกัน วันหนึ่งขณะเดินอยู่ในทุ่ง แม่ไก่แดงเจอเมล็ดข้าวสาลี เธอยิ้มและพูดว่า ถ้าเราปลูกมัน เราก็จะได้แป้งมาทำขนมปัง แม่ไก่แดงหันไปถามเพื่อนสัตว์ทั้งหลาย เธอถามหมูอ้วน เธอจะช่วยฉันปลูกเมล็ดข้าวสาลีไหม หมูอ้วนหาวและตอบว่า โอ้ ไม่ละ ฉันกำลังจะนอนงีบ แม่ไก่แดงไม่ท้อ เธอถามเป็ดน้อย เธอจะช่วยฉันรดน้ำต้นข้าวไหม เป็ดน้อยพยักหน้าและเกียจคร้าน วันนี้ฉันว่ายน้ำทั้งวัน เหนื่อยจะตาย ไม่ช่วยดีกว่า สุดท้ายเธอถามแมวตัวฟู เธอจะช่วยฉันถอนหญ้าไหม แมวฟูยืดเส้นแล้วยิ้ม ฉันต้องดูแลขนของฉันให้เงาวับ ไม่ว่างหรอกจ้า แม่ไก่แดงจึงถอนหญ้าเอง รดน้ำเอง และดูแลจนข้าวงอกงามเต็มทุ่ง เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยว แม่ไก่แดงถามอีกครั้ง ใครจะช่วยฉันเกี่ยวข้าวบ้าง ทุกตัวส่ายหน้า ใครจะช่วยฉันตำข้าวเป็นแป้งบ้าง ใครจะช่วยฉันนวดแป้งบ้าง ใครจะช่วยฉันอบขนมปัง คำตอบยังคงเหมือนเดิม ไม่มีใครช่วยเลยสักตัว แม่ไก่แดงจึงลองลงมือทำเองทั้งหมด เธอร้องเพลงเบาๆขณะนวดแป้ง ลูกไก่ช่วยจุดเตาอบ และในไม่ช้ากลิ่นหอมของขนมปังร้อนๆก็ลอยไปทั่วฟาร์ม เมื่อหมูเป็ดและแมวได้กลิ่นขนมปัง พวกเขารีบวิ่งมาที่บ้านของแม่ไก่แดง โอ้ ขนมปังหอมจัง ฉันขอชิ้นหนึ่งนะ แบ่งให้ฉันหน่อยสิ แม่ไก่แดงมองทุกตัว แล้วพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ใครกันที่ช่วยฉันปลูกข้าว ใครกันที่ช่วยฉันรดน้ำ ตำแป้ง และอบขนมปัง ทั้งสามตัวก้มหน้าเงียบ แม่ไก่แดงจึงพูดว่า ขนมปังนี้ฉันและลูกๆทำกันเอง ก็ขอกินกันเองนะจ๊ะ วันถัดมา หมูเป็ดและแมวต่างช่วยกันขุดดิน ปลูกเมล็ดใหม่ พวกเขาเข้าใจว่าถ้าอยากได้สิ่งดีๆ ต้องขยันลงมือทำด้วยตนเอง และจากวันนั้นเป็นต้นมา ทุกตัวในฟาร์มก็กลายเป็นทีมเวิร์กที่ดี ช่วยกันทำขนมปังด้วยรอยยิ้ม แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ ใครที่ไม่ได้ช่วยลงมือทำก็ไม่ควรหวังว่าจะได้ผลตอบแทน การขยันได้รู้จักช่วยเหลือกัน เป็นกุญแจของมิตรภาพและความสุขที่แท้